ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ni no Kuni Cross Worlds กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำจุดกล่องสมบัติและจุดชมวิว ใน map ฮาร์ทแลนด์ฝั่งตะวันออก มีจุดไหนบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Nights ทู Ni no Kuni Cross Worlds Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ของรางวัลเมื่อเราเก็บสะสมครบ จะได้รับเป็นใบกวาดล้าง สาม ใบ จุดชมวิวแรกจะให้ค่าพลัง หนึ่งร้อย เป็นพลังป้องกันธาตุแสง เจ็ดสิบสอง จุดชมวิวที่ สอง จะได้รับพลังต่อสู้ สองร้อยยี่สิบ จะบวกพลังโจมตีธาตุน้ำพลังป้องกันธาตุไม้ให้ จุดชมวิวที่ สาม จะได้รับพลังต่อสู้ สามร้อยสี่สิบแปด จะบวก เอส พี และพลังโจมตีธาตุมืด จุดแรกนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูด้วยเนาะสามารถเซฟภาพไปได้เลยนะครับ ทุ่งหญ้าฝั่งตะวันออก เรามาลองดูวิวกันสักหน่อยนึงนะครับ โบราณสถานแห่งอดีตกาล และจุดที่สองก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณตรงกึ่งกลางนะครับ มาลองดู ชืบ พื้นที่ขุดกำมะถัน จุดต่อมาจุดที่สามจะอยู่ที่หลังของอีนิกด้านบนสุดของแผนที่ทางด้านขวาตรงบ่อลาวา หลังของอีนิกส์ สำเร็จเสร็จสิ้นจุดชมวิวทั้งสามจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และต่อมากล่องสมบัติฮาร์แลนด์ฝั่งตะวันออกของรางวัลเสร็จสิ้นภารกิจก็จะเป็นใบกวาดล้างสามใบ กล่องแรกจะให้ค่าพลังต่อสู้ถึง สองร้อยสี่สิบสาม จะได้เป็นพลังโจมตีธาตุมืด เจ็ดสิบสอง ต้านทาน critical สามสิบสาม นะครับ กล่องที่สอง ได้พลังต่อสู้ สองร้อยสี่สิบสาม จะได้เป็นพลังโจมตีธาตุน้ำ เจ็ดสิบสอง critical สามสิบสาม กล่องที่สาม จะได้พลังต่อสู้ สองร้อยเจ็ดสิบ ได้เป็นพลังป้องกัน สิบแปด พลังโจมตีธาตุไฟ เจ็ดสิบสอง จุดแรกที่อยู่เลยนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้ก็ให้เพื่อนๆเดินขึ้นมานะครับ ตรงจุดนี้นะ อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็เก็บกล่อง นี่เลย ได้ไข่สามฟองด้วยนะครับ พลังก็เด้ง และสำหรับจุดที่สองนะครับ ก็จะอยู่ทางด้านบนตรงนี้เลย เดินตรงมานะครับ เขาก็จะอยู่นี่ครับผม ถ้าเราจะขึ้นปกติเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราจะกระโดดเนี่ยก็จะไม่ได้ด้วยเนาะ ให้เพื่อนๆเนี่ยวิ่งถอยหลังมาก่อนนะครับ แล้วก็กระโดด อ่ะ อันนี้ก็จะได้นะ เผื่อใครติดนะครับอันนี้ <laughs> ของที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เงินเนาะ และจุดถัดมาจุดที่สาม กล่องก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเก็บได้เลยนะครับ จุดนี้ง่ายหน่อยนะครับ โอ้ ได้ของพื้นเมืองเต็มเลย เมื่อเราเสร็จสิ้นทั้งสามจุด เราก็มารับของกันดู กล่องผจญภัย ปั๊บ ใบขวานล้างนะครับ อีกสามใบ นี่แหละครับก็คือจุดชมวิว และกล่องสมบัติใน map ฮาร์ทแลนด์ฝั่งตะวันออก สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม